พี่ถ้ามือถือ Android ผมหายเนี่ยเราสามารถตามหาแล้วเอากลับมาได้ไหม
เฮ้ยได้เด็มีวิธีเดี๋ยวบอกให้ นี่ตามหากลับง่ายมาก จะใช้ iPhone เนี่ยตามหา Android กลับมาก็ได้ จะใช้ Android ตามหาก็ได้ หรือจะใช้คอมพิวเตอร์ตามหาก็ได้ ยังไงมา นี่ไง ง่ายมาก เข้า Google เลย นี่ทุกเครื่องมี Gmail อยู่แล้วนี่ Android ทุกเครื่องใช้ได้นะทำยังไงมา นี่ตามหา Android ให้ดู วางไว้ตรงนู้นนะ นี่เข้า Google จากเครื่อง iPhone ก็ได้ คอมพิวเตอร์ก็ได้ นี่ Search Find My Device นี่พอเจอแล้วเข้าไปเลย ดู เห็นไหม เจอ Samsung อีก 2 เครื่องง่ายมาก นี่รู้ด้วยอยู่ที่ไหนนี่ กดเครื่องนี้เห็นไหมชื่อรุ่นอะไร ใช้ไฟฟ้าอะไรอยู่แบตเหลือเท่าไหร่โคตรดี พอรู้ว่าเครื่องอยู่ไหนเนี่ยสามารถให้เครื่องเล่นเสียงก็ได้ ล็อกเครื่องก็ได้ล้างเครื่องก็ได้โคตรดี เล่นเสียงเลยตามหากดเลย ดู ดังเลย แค่นี้ก็ปลอดภัยหายห่วง ชอบไหมชอบกดหัวใจกดติดตามไป